สวัสดีครับพี่น้องลูกหลานครับ มื้อนี้ตาสินก็ได้พา ไปเบิ่งวิธีการกรีดยางครับ การกรีดยางของไอ้ เกษตรกรผู้กรีดยางครับ ซึ่งการกรีดยางนี้ก็เข้า เริ่มกรีดเวลา6 ทุ่มครับ ก็ยางประมาณ 400 ต้นก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ กรีดยางนั้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการกรีดยางนะครับ ก็มีรองเท้าบูทครับรองเท้าบูท รองเท้าบูทนะครับ เบิ่ง วิธีนะครับ นี่รองเท้าบูท เห็นนะครับรองเท้าบูทนะครับ กัน ขี้เข็บแมงงอดแล้วก็กัน งูกันเงี้ยวครับ แล้วอีกหนึ่งก็ ยากันยุงครับ เอามัดไว้ทางล่างยากันยุงมัดไว้ทางล่าง ไว้ แล้วก็มื้อนี้ก็ ปกติก็มันมืดอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มีแสง จากดวงแสงไฟฟ้า จากถนนนะครับ เพิ่นกรีด ได้การเดินทางก็สะดวกดีครับ เพราะว่า มื้อนี้มี ไฟฟ้าตามถนนนะไฟฟ้าส่องถนนนะ ตัดนั่นนะครับ ก็ดีมากครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าการกรีดยางนี้นะครับ ก็ ลำบาก ยาก เพราะฉะนั้นก็ ผู้ที่ ขอเงินพ่อเงินแม่นะครับ ก็ให้ เบิ่ง ความทุกข์ยากลำบากอดตะหลับขับตะนอนครับ เวลา5 ทุ่ม6 ทุ่มก็เพิ่นได้ไปกรีดหาเงินนะครับกรีดยางนะครับกรีดแล้วก็หลังจากกรีดแล้วตื่นมื้อเช้าขึ้นมาก็ประมาณ 11 นาฬิกาครับก็ไป หยอดกรดครับ หลังจากหยอดกรดเสร็จเรียบร้อย ก็ มันเต็มถ้วยครับ ประมาณกรีดจัก4-5 วันครับ กรีดจัก4-5 วันก็ได้เต็มถ้วยครับ แล้วก็ เอาไปได้ไปเก็บ เก็บขี้ยางเป็นก้อนครับ เก็บขี้ยางเป็นก้อนใส่ถุงเอาทิ่มไว้คืนหนึ่งให้น้ำมันสะเด็ดครับ แล้วก็เอาไปขายครับ เดี๋ยวนี้นี่ขณะที่ขายนี่ก็กิโลนึงประมาณ20 บาทครับ เอา20 26 บาทครับ26 บาท แล้วก็ รู้สึกว่ามันลำบากครับผู้ที่กรีดยางเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ลูกหลานขอเงินพ่อแม่ก็ให้ เห็นคุณค่าของเงินครับ ให้เห็นคุณค่าของเงินหลายๆครับ แล้วผมมีพาไปเบิ่งครับ ไป เบิ่งเลยครับเนี่ยเพิ่นกำลัง กรีดยางกันอยู่นะครับ เมื่อเช้านี้ครับก็อุณหภูมินะครับที่สวนนี้ครับ 12 องศาครับหนาวครับหนาวจัด หลายครับ เดือนพฤศจิกายนคศ2566นะครับ ปีนี้นะครับ กำลัง พาพี่น้องไปเบิ้งครับไปเบิ้งวิธีการกรีดยางนะครับ นะครับกรีดยางนะ แล้วไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ เบิ่งอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวครับเด้อ เดี๋ยว เนี่ยครับ อันนี้ก็วิธีกรีดยางครับ กรีดแบบนี้ครับ ครับ การกรีดยางของเกษตรกรผู้กรีดยางนะครับ เป็นวิธีการกรีดแบบนี้ครับ <coughs> เพื่อความมั่นใจครับ ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เบิ่งช้าๆ อีกครั้งหนึ่ง เบิ่ง เอาต้นไม้มา เอาต้นนี้ เอาต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้ ฝั่งนั้นบ่ เดี๋ยว โอ้ย สูงเนาะ อ่าฮะ เห็นบ่ มือต้องนิ่มครับ แล้วก็กรีดยางนี้บ่ให้ถึงแกนครับ บ่ให้ถึงแกนต้นมันครับ แล้วถ้างั้นมันก็อีตายนะครับ กรีดแล้วยางมัน โอ้ ยางมันก็ไหลลงนะครับ ตื่นมาเช้าขึ้นมา 11 นาฬิกา เขาก็ได้ใช้น้ำกรดมาหยอดครับ นะครับ อันนี้คือวิธี เพราะฉะนั้นก็ผู้ที่ลูกหลานผู้ที่ใช้เงินใช้ทอง ขอเงินขอทองจากพ่อแม่นะครับ ก็ให้เบิ่งให้แยงคิดเห็นค่าของเงินนะครับ เนี่ย ยาง 400 ต้นก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ แล้วพอดีก็มีแสง มีแสงจากถนนส่องเข้ามาก็ยังดีอยู่ครับ ยังเห็นดีอยู่นี่นะ แสงจากถนนส่องเข้ามา เป็นแสงไฟนะครับ แสงไฟถนนเป็นสีเหลืองครับ ครับ ยาวไกล ระยะทาง 200-300 เมตร ยาวพู้นนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ อากาศเย็นนะ มันไหลลงดีครับ เห็นบ่ หยดปับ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 นะครับ มื้อเช้านี้อุณหภูมิวัดได้ 12 องศาครับ แล้วก็ผู้ที่มากรีดยางต้องใส่เสื้อกันหนาวสองสามตัวนะครับ ใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็ใส่หมวกอีโม่ง ใส่นั้น เบิ่งวิธีการแต่งตัวของเพิ่นนะ อันนี้ก็คือยากันยุงครับ เอามัดติดทางหลังนี่ครับ แล้วก็เอา เดี๋ยวหันหน้ามาก่อนครับ เนี่ย เห็นบ่ เพิ่นใส่ยากัน บ่ให้อันนั้นครับ บ่ให้ยุงกัดนะครับ แล้วก็หนาวครับ ก็ใส่เสื้อกันหนาวสามตัวครับ เนี่ยกันไว้นี่ครับ กันหนาวนะครับ เนี่ยครับ ไฟส่องถนนครับ ไฟฟ้าส่องถนน มันตียาวครับ แล้วก็บางหลอดกะถืกดับครับ โอ้ นะพุ้นนะ ระยะทางครึ่งกิโลนะครับ ดับ ผมนับเบิ่งมีห้าหลอดครับนี่นะ แต่ละมีดก็ โอเค แล้วก็ผสม วิธีการยอดกดครับ ก็เอา น้ำกรดผสมน้ำให้เจือจาง แล้วก็เทลงไปแล้วก็ คนครับ คนให้เข้ากันแล้วก็
ดอกฟ้าลัน บัดว่าจ
เอา
กะจันห้องบัดว่าจ
ยอดกรดนะครับยอดกรดผสมกับยางนะเพื่อให้น้ำยางแข็งครับ เพื่อให้น้ำยางแข็ง เฮ็ดซีไปจนครบทุกแถวครับแล้วก็ เรียบร้อยแล้วก็ มือต่อ มาก็ได้กรีดต่อกรีดเวลาเริ่มต้นเวลา6 ทุ่มเนาะ เวลา6 ทุ่มต้องกรีดอย่างเมื่อคืน นะครับ น้ำกรดที่เอามาแต่ตลาดนี้ ผสมขวดหนึ่งผสมน้ำ
น้ำครึ่งนึงครับ
ครึ่งต่อครึ่งบ่
ครับ
ขวดหนึ่งต่อขวดบ่
ครับ
อ๋อ ผสม
ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ขวดต่อขวดโอเค อันนี้ก็คือเกษตรกรที่แท้จริงนะครับ ก็เพิ่นก็ เริ่มขายไป เมื่อวานนี้ครับก็ เก็บไปได้เมื่อวานนี้ครับเก็บไปแล้วก็ เริ่มต้นกรีดมีดแรกได้ซ้ำนี้นะครับ
บ่ว่างบ่ลืมฮีดแม่นเก่าเดิมอายเอ้ย อายเอ้ย
เนี่ยครับเป็นยอดกดในจำนวน400ต้นนี่ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมง400ต้นในส่วนนี้ครับ เริ่มยอดกดเวลา 11 นาฬิกาครับก็ใช้เวลาชั่วโมงนึงก็คือเที่ยง ยอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เมื่อคืนต่อมาเมื่อคืนนี้ก็ เริ่มกรีดเวลา 6 ทุ่มครับ กรีดประมาณชั่วโมงเสร็จๆก็ เสร็จครับ กรีดยางนะครับ นี่ครับไป ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องครับ การหาเงินมันยากขนาดนี้ครับ หาเงินยากเพราะว่า ช่วยได้ เอาไปขายนี่ก็ใช้เวลานะครับ ก็คืออดหลับขับตอนนอน6 ทุ่มลุกขึ้นมากรีด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับไปนอน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ 11 นาฬิกาก็ มายอดกดครับ ยอดไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ มันยอดไปเรื่อย
ชายเอ๋ยเพิ่นว่าเมืองกสินนี้ดินดำดอกน้ำสวม มีพองป่ากุ้มบอน คือแค่เจ้าแกงหาง
นะครับกำลังยอดอยู่ครับ
คัน ว่าป่านางบอน
ยอดกด
คือข้างดอกฟ้าลัน
ก็แถวที่หนึ่งแถวที่สองก็
บัดว่าจากกะจันห้อ
เรียงตามลำดับมาเรื่อยๆครับ
งบัดว่าจากกะจันห้องคือฟ้าเจ้าลวงบน อายเอ๋ย อายเอ๋ย
ยอดแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ
ชายเอ๋ยอันว่าเมืองกสินนี้มีของดีเจ้าหลายอย่างป่าเพณีบ่ว่างบ่ลืมฮีดแม่นเก่าเดิมอายเอ๋ย อายเอ๋ย
นี่แหละครับ ผู้คนเกษตรกรผู้กรีดยางนะครับ พอดีกรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อรวมครับ รวมเอามากองไว้ กองไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มื้ออื่น พวกนายทุนก็ได้มาซื้อครับ พวกนายทุนก็ได้มาซื้อยางพวกนี้ครับ มารวมไว้นี่ โอ้ย เป็นหลายสิบคนนี่นะครับเนี่ย รวมเนี่ยเพิ่นอันดับ 1 2 3 เรียงตามลำดับนี่นะครับ มีป้ายบอกนะครับ รถเพิ่นกำลังลังเอายางมารวมกันนะครับ ตั้งแต่เช้านะจนฮอดบ่ายแล้วครับ จนฮอดบ่าย จนฮอดบ่ายนะครับ นั่นน่ะ เรียงจาก 1 2 3 มาเนี่ย ขณะนี้มันก็ 50 60 กว่าคันแล้วนะครับ รวมมันทั้งรถยนต์ ทั้งรถอีแตน ทั้งรถอะไรทำไม เต็มไปหมด
ลงเรียงกันนี่เลย
ฮะ
ลง 48 ไปนี่เลย
นี่เหรอ
เออ ติดกันไปเลย
แล้วคนมาตามลำดับนี้นะครับ มาตามลำดับ นี่มีป้ายปักไว้ 42 43 นะ ไล่ลงมาครับ นั่นน่ะ มาเนี่ย ผู้ใดมาก่อนก็อันดับ 1 ครับ ผู้ใดมาสุดท้ายก็อันดับ โอ้นครับ อยู่ท้ายๆ สูงๆ นะครับ ท้ายๆ ไกลๆ นี่อีกหมู่หนึ่งนะครับ ลำดับที่ 37 ฮอด 40 นะครับ แล้วบางคนก็ เพิ่นก็เอารถมาแล้ว ขับรถมาส่งนะครับ นะครับ กำลังเข้ามาอีกนะครับ แต่ละคนนะ ได้เต็มรถนะครับ ได้เต็มรถเลยครับ มา แต่ละคนนี้ขายแต่ละงวด แต่ละงวดได้เงินเป็นบ่น้อยครับ หมื่น 20,000 นะครับ